เราต้องกลับบ้าน กลับบ้านเดี๋ยวนี้ ไปค่ะขึ้นรถ ไปค่ะ ไปขึ้นรถค่ะ เรานะ ยังไม่ได้ติดกระดุม ไปหานาลี่ไง รถ ขึ้นรถลูก เราต้องกลับบ้าน กลับบ้านเดี๋ยวนี้ ไปขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถลูก ไปค่ะขึ้นรถ ไปหานาลี่กับป๊าป๊าไง ไปไหม ไปไหมคะ ไปค่ะ ไปลูก ไป ไปขึ้นรถขึ้นรถ ไปขึ้นรถค่ะ จินลุกขึ้นค่ะ ยูจินเรานั่งในเซเว่นไม่ได้ลูก ลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นค่ะ อึดจึง อึดจึง ไปเรานะ ยังไม่ได้ติดกระดุม โอเคไปซื้อขนมไป อ่ะ ลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นลูก ไปหานาลี่ไง นู่นพี่ตีมีของเล่นอีก เอาไหมคะ เอาไหมเล่นลุกขึ้นค่ะ อุ้ยไปดูปั๊บปั๊บเร็ว ไป ไปเอาทีเลยอ้าว เมาอะไรคะเนี่ย เมา นู่นมีอะไรอีกคะ เอาไหมคะ เอาไหมลูก เมามีเมาอีกแล้วไหน ตาดีจังเมาโอ้โห